เฮ้ยไปเอาลงไปเอาน้ำกันนึงเพื่อน
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
หาย โทษเลย พลาด
Ultimate.
ไล่ทุบ
มาตีผมเนี่ยตีตีเลย
Ultimate.
เมื่อมีค้อน ไล่ทุบให้ยับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวสิบห้าสิบถ้าถึงสิบห้านาทีของหนึ่งหนึ่งกับเพนให้ดู
เจอ สิบห้านาทีเลยเหรอเพื่อน
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็นแค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ขอสัก สี่ชิ้นอะ
เป็น damage เลย
มา
เจอไบค์ว่ะ
หนึ่ง เจอกันเวทเก้าร้อยห้าสิบก็ตีไม่เข้าหรอกเพน
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
โอ้
ไปไปไหนวะ
skill สอง ยังไม่พร้อม
ขึ้นบนเพื่อน
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
โอ้โคตรแม่น
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้นี่ไม่ได้ไง เรียกว่าอะไรนะ เอ่อแรงนี้มัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอลสุแม่งแม่นแม่นจริง
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
เหมือนเล่นกันนานแล้วมั้งก็เลยแบบ
อุ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วเขาไม่มานี่เหรอไบร์ทอะหรือยังไงหรือเขาปล่อยให้ผมตีบ้านเขาจน กีบหายไปสองกองแล้วเนี่ย
เสร็จข้าละ
First blood.
มาแน่เพนเข้าแน่
ได้เวลาทุบ
แล้ว เข้าแน่ไปดีกว่ากลับบ้านแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
ไหม
An ally has been defeated.
โอ้ได้คู่เหรอ
An enemy has been defeated.
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็
Dragon and Slayer have appeared.
พอแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เล่นกับซีซีเมดก็ได้เพื่อน
Dragon has been defeated.
เห็นกับทาร่าเพนแม่งแรงแน่นอนเลยว่ะ ออกของกันเกม
อุ้ยสะบัด
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อ
สะบัดอย่างแม่น
An ally has been defeated.
เสียต่าง กัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าสู่โหมดช่าง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ๊ย กระโดดข้ามไอ้ ปัตยา
เมื่อมีค้อน
ไปไหน
ก็จะมีหนทาง
ป่าแม่งจนแน่บอกเลยเข้าไปขนาดนี้
อ๋ออยู่นี่
An enemy has been defeated.
ฟ้าผ่า
ไม่ไม่เดี๋ยวแม่งดูด อาหลอดแม่งจะดูดมันทูดาเมจ อะไรจ๊ะ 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 อะไรจ๊ะที่ตายไปสองตัวดิ
You have defeated an enemy. Double kill.
เมดก็ไม่ค่อยมีผลกับทาร่าเท่าไหร่นะ
An enemy has been defeated.
ไม่มีผลเราไม่ออกตัดเลือดก็ก็เท่านั้นอะ
ยังไงล่ะ
อะไร จ้า
An enemy has been defeated.
อะไรจ้าฟิกเกอร์เข้าไปเฉยเลย
ยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เกม
Been defeated.
ถ้าทาร่าเวลแปด
Nice assisting.
เวลแปดกับเวลสิบสองนี่โหดมากเลยนะ เราเวลแปด
เข้าสู่โหมด
อันติคูลดาวทีนี้ไม่ต้องพูดถึง
skill ultimate
ยาว
พร้อมแล้ว
ตะปูย้ำลงไป
ๆดีนะเอา เอ็กซ์ คิว มา
อุ้ย
มันไม่ได้นี่หว่านึกว่าได้นี่แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
โอ้ยโดนปาด
แตกได้นะเพื่อนมันเล่นยาก
An enemy has been defeated.
โอ้
Nice assist.
ตัวเคมีเล่นยากอยู่
ไงล่ะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้ยชิบหาย
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
โทษเลยพลาด
ก็
Ultimate.
ไล่ทุบให้ยับ
Your team has destroyed a tower.
ทำอะไร
อายุหมด
อ้าวแล้วแล้วข้างล่างได้ป้อมตอนไหนวะน่ะอ๋อไปมาเล่นกับผมยังยังไม่ต้องสลับยังไม่ต้องสลับ
ได้เวลาทุก
โดนไล่
อยู่ไหนก็เปรียบเทียบพอกัน
ยังไงล่ะ
อืม
เข้าสู่โหมด
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
โอ้โห จังหวะเป๊ะมากเลยว่ะอ้อย
ช่วยดู
ไม่รู้แบบ
ลัมเบอร์
แล้วรู้ด้วยนะว่าเหมือนแบบจะเล่นน่ะเอลสุ
Ultimate.
แป๊บนึงนะเพื่อนแปะเออเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวไปเล่นกลางเนี่ยนี่มีหนีเนี่ย
Dragon has been defeated.
ยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุดพลัง
มาตีผมเนี่ยเอาตีตีเลย
Ultimate.
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
อันติมันมีแต่ลดเลือดอันติผมเพิ่มแต่เลือดเอาดิถ้าจะไป
อุ้ยโอ้ย
อาวุธแต่ละชนิด
ยังไม่จับเหรอ
Shut down.
ข้อดีเข้าสู่โหมดคลั่ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
น่าจะเอาผมไม่ได้รอทอยแป๊บมีโดนจับอ่ะ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รู้สึกจะตายว่ะ
ไปทีเดียว
อายุหมด
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
โอ้โห เอาอีกแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เรียนเลย
An enemy has been defeated. Ultimate. Ultimate.
เป็นข้าละ
กูตายอุ๊ยไม่ตาย
ร้อยเฮ้ย
Double kill.
แลกไปซะ
นึกว่าตายนะเมื่อกี้
Nice assist.
ร้อย
เรียบร้อย
ให้คุณน้องเล่นดีว่ะ
อ้อยมันจังหวะเป๊ะมากนะ
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ตอกตะปูย้ำลงไป
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพลงก็น่าจะแค้นผม
ดีที่เอาทาร่าไป
ได้เวลา
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
บอกฝั่งล่างแอบแป๊บเอลสูอยู่ล่างเหรอเพื่อน
ยังไงล่ะ
อีกแล้วโดนอีกแล้ว
Dominating.
เออ
Onslaught.
อะไรรู้ขนาดนั้นวะเท
Shut down.
เอื้อ
ถ้าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว ต่อ
จับนะ
มาพลัง
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
Nice assisting.
เอาอีกแล้วผมโดนอีกแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ที เดียว ฟันมัน
Bloodbath.
ลงไปนอนซะ
Nice assist.
เดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวกดท่าหนึ่งหนีอะเอ็กซ์คิวไปเลยแล้วกันฮะ
เข้าสู่โหมด
หรือยังไง
Shut down.
อะมันมันเป็นยังไงถึงจะเดินวาร์ปเนี่ย
หลับให้สบาย
อะ เกาะแบบบอกไม่ไหวอะ
กลับไปกันบ้านก่อน
โอ้โหโทษทีได้มาทูดาเมจ
อืม
เมดก็ไม่ใช่เมดตัวทำเมดเป็นเมดตัวรับ
เข้าดิเข้าดิ
เข้าอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง มันจะเอาตัวไหนแค่นั้นเอง
An enemy has been defeated.
แล้วมันเป็นยังไงอะฮะ
Legendary.
กระสุนจะถึงอยู่แล้ว
Double kill.
เป็นข้าละ
Ace.
แล้วมันจะเอาตัวไหนอะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
กระปาไปไม่ได้ใช้
ไปเถอะ
เอาไปเลยเอาไปเลย ไม่ใช้
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย
เข้าสู่โหมด
บอกเขาช่วยด้วย
Your team has destroyed a tower.
จะเดินเข้าไปหาเขาเลย อ๋อหลอดมันจะออกตัดเลือดเหรอไม่ออกหรอกออกดาบใหม่
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตัดเลตเตอร์ตัดเลือดแล้ว บุบบุบบุบ
An ally has been defeated.
เฮ้ ยเพื่อนใจเย็น
ตอกตะปูย้ำลงไป
เพื่อนผมไปแล้ว เอ้ยมันแค้นว่ะ
An enemy has been defeated.
พวกนี้มันเอาความแค้นมาเป็นเดิมพัน อะไรอะ
An ally has been defeated.
โอ้ยแม่งแค้น
Enemy double kill.
มาหลอดแม่งรวยเลย
เอาข้าคืออบิส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไล่ทุบให้ยับ
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
เดินเดินวนๆเลือดขึ้นว่ะเพื่อน
ศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่
งงมันเนี่ย
Shut down.
ยิงเลย อะไรของเขาวะนะ
An enemy has been defeated.
ไม่รู้ไปหิวอะไรมานะ
Your team has destroyed a tower.
อะไรวะน่ะไม่รู้ไปหิวอะไรมาน่ะ
Victory!